สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตรงกับวันที่ หก เมษายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ ขณะนี้เวลาเที่ยง สิบเจ็ด นาทีนะครับ เมื่อวานนี้ฟุตบอล เมืองไทยลีกหรือไทยลีกสองนัดที่ถ้าเอาอย่างอย่างอย่างไม่มีอุปสรรคเลยก็จะเป็นขึ้นนัดที่ สามสิบสอง นะครับ ขึ้นนัดที่ สามสิบสอง ของ สามสิบสี่ นัดนะครับ แต่ก็มีการ หลายๆอย่างนะครับที่ที่ต้องเลื่อนก็มา อยู่ในอาทิตย์ที่ สามสิบ นะครับ นัดที่ สามสิบนะจะเห็นในตารางเนี่ยแมตช์ที่ สามสิบ กันแทบจะทุกทีมเลยครับ แต่ว่านี้เป็นอาทิตย์ที่ สามสิบสอง นะครับ ตามตารางของ เมืองไทยลีกว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เรามาสรุปผลกัน ตั้งแต่เมื่อวานนะครับมี สี่ คู่นะครับ เมื่อวาน สี่ คู่แล้ววันนี้อีก สี่ คู่นะจริงๆมี ห้า คู่นะครับ วันนี้ยกเลิกสมุทรปราการ และกับบางกอก เอฟ ซี ในฐาน ที่เข้าใจกันได้นะครับผม เมื่อวานนี้คู่แรกนะครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับเก็บได้หนึ่งแต้มจากชัยนาทนะครับผู้มาเยือน แบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มนะครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เนี่ยยังมีสิทธิ์ลุ้นเข้าเพลย์ออฟนะครับเนื่องจากแต้มมันเท่ากันเลยครับในลำดับที่หกของตารางนะครับ ดูตามตารางได้เลยนะครับ เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เนี่ยอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับ ก็คือทางไทยลีกสองนี่จะนำเอาลำดับที่สามลำดับที่สี่ลำดับที่ห้าและที่หกนะครับมาเพลย์ออฟกัน ดังนั้นเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ในแมตช์ที่เหลือยังมีสิทธิ์ครับยังมีสิทธิ์ขึ้นเพลย์ออฟนะครับสร้างความ เขาเรียกว่าอะไรสีสันให้กับ ไทยลีกสองได้เป็นอย่างดีมากๆเลยในฤดูกาลนี้นะครับ นี่คือเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับ คู่ต่อไปนะครับโปลิศเทโรเราเพิ่งมาเก่งตอนนี้แหละฮะตอนท้ายๆเนี่ยเอาชนะตราด เอฟ ซี ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ทำให้โปลิศเทโรเนี่ยวิ่งขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ สิบสามนะครับคงพ้นโซน ที่จะเรียกว่าตกชั้นได้หรือไม่อ่ะโปรดติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ โปลิศเทโรเนี่ยสถิติห้านัดล่าสุดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้แค่หนึ่งนะครับ ทำให้โปลิศเทโรเนี่ยวิ่งขึ้นมา อันดับที่สิบสามอดีตยักษ์ใหญ่เลยนะครับในไทยลีกนะครับในไทยลีกหนึ่งนะครับอดีตยักษ์ใหญ่เลยครับ เป็น top five เลยครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนที่ทีมผู้บริหารต่างๆนานา ก็จึงทำให้มาถึงจุดนี้นะครับ ก็สู้ๆกันต่อไปนะครับผมนี่คือ โปลิศเทโร คู่ต่อไปนะครับจันทบุรี เอฟ ซี นะครับ แอดมินถือว่าพลิกล็อกมโหฬารนะครับชนะฉลามชลไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เนี่ย แกว่งๆเลยครับงงมากเลยนะครับแอดมินเปิดมางงมากเลยนะครับ ทำให้เสียสถิติไปนิดนึงนะครับฉลามชลนะครับแต่ก็ยังอยู่คะแนนก็ยังเพียงพอที่จะ นำเป็นจ่าฝูงอยู่มีห้าสิบเจ็ดแต้มนะครับ ก็จากสถิติสถิติหก เจ็ด แปดหลังสุดหก เจ็ด แปดนัดหลังสุดเนี่ยก็เพิ่งมาแพ้เนี่ยครับชลบุรี ก็นำรองจ่าฝูงแค่แต้มเดียวนึกว่าจะฉีกไปแล้วนึกว่าจะแบเบอร์ไปแล้ว ก็ประมาทไม่ได้นะครับแพร่ยูไนเต็ดเนี่ยอดีตจ่าฝูงเนี่ย ก็หลังจากเลขสองมาเนี่ยทรงๆสุดๆนะครับก็อยู่ลำดับที่สามละแพร่ยูไนเต็ดขณะนี้นะครับ อ่าโอเคครับ คู่ที่สี่นะครับลำปาง เอฟ ซี นะครับไปเยือนอยุธยา เปิดบ้านอยุธยาเปิดบ้านน็อกลำปางได้สองประตูต่อศูนย์ วิ่งขึ้นมาเกาะติดฉลามชล ห่างกันแค่หนึ่งแต้มนะทีนี้อยุธยามีห้าสิบหกแต้ม ชลบุรีมีห้าสิบเจ็ดแต้มนะชิงกันว่าใครจะเป็นที่หนึ่งที่สอง ดังนั้น แพร่ยูไนเต็ดก็มีสิทธิ์นะครับวันนี้หากว่าชนะเนี่ยก็มีสิทธิ์เลยครับนะ มีสิทธิ์แซงอยุธยาขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับต้องติดตามรับชมนะครับวันนี้เนี่ย แพร่ยูไนเต็ดเนี่ยไปเยือนพลังการ เอฟ ซี นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาโอ้พลาดไม่ได้เลยนะครับ รู้ด้วยว่าแพร่ยูไนเต็ดจะขึ้นรองจ่าฝูงได้ไหมนะครับจะสามารถแซงอยุธยาได้คืนหรือไม่นะครับพลังการเจ้าบ้านจะเป็นผู้ให้คำตอบนะครับ เสมอก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับอ่าก็ สิบแปดนาฬิกานะครับ คู่ต่อไปนะครับ นครศรียูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของ ศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ สิบแปดนาฬิกานะครับซึ่งศรีสะเกษเนี่ยบ้านเกิดของแอดมินเนี่ยอยู่ลำดับที่สิบอยู่ก็ไม่มีลุ้นไม่มีอะไรละทำผลงานให้มันดีๆแล้วก็ ว่ากันฤดูกาลหน้านะครับถือว่า ถือว่าสวยงามครับฤดูกาลนี้แอดมินถือว่าสวยงามมากเลยศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับจากทีมที่ ได้ขึ้นมาในจากไทยลีกสามนะครับอขอให้แข็งแกร่ง ในอนาคตนะครับติดตามรับชมถ้าว่าศรีสะเกษติดตามรับชมรับเชียร์อย่างต่อเนื่องนะครับผม คู่ต่อไปนะครับ สิบแปดนาฬิกาเช่นกันนะครับอีสานพัทยายูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของเชียงใหม่ เอฟ ซี หรือ เชียงใหม่ยูไนเต็ดใช่ไหมครับอืม ก็ สถานการณ์ของ พัทยายูไนเต็ดเนี่ย ก็ สุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นอยู่นะครับมีสามสิบสองแต้มคะแนนห่างจากโซนตกชั้นอยู่สามแต้มนะครับ ก็นัดนี้จำเป็นอย่างยิ่งเลยที่ต้องเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดให้ได้นะครับในฐานะเจ้าบ้านหรือเก็บแต้มให้ได้อย่างน้อยหนึ่งแต้มนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ คู่ต่อไป สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกานะครับสุพรรณบุรีซึ่งตกชั้นไปแล้วจะพบกับมหาสารคาม เอส บี ที ครับปูม่วงมหาภัยนะครับ ก็ มหาสารคาม เอส บี ที เนี่ยยังลุ้นเพย์ออฟอยู่นะครับยังลุ้นเข้าโซนเพย์ออฟณขณะนี้ยืนอยู่ในเพย์ออฟนั่นแหละฮะแต่ว่า ถ้าหากว่า อ่าไม่ปังหรือว่าฟอร์มหลุดอย่างเงี้ยพร้อมที่จะโดนแซงเลยนะครับนั่นอ่า พร้อมที่จะได้โดนแซงทันทีเลยมหาสารคาม ซึ่งนัดนี้จะแข่งมากกว่า ทีมอื่นๆด้วยนะครับเนื่องจากมหาสารคามเนี่ยเตะไปสามสิบนัดแล้ว นะนัดนี้จบก็จะเป็นสามสิบเอ็ดนัดนะครับก็หักหักของสมุทรปราการออกไปก็ ก็อยู่ที่จากสามสิบสองเหลือสามสิบเอ็ดเนาะบ้ากันเถอะ ติดตามรับชมนะครับ เย็นนี้นะครับมหาสารคามจะสามารถ ดีดตัวเองหนีหนีที่เจ็ด อย่างเกษตรศาสตร์ได้หรือไม่นะครับ สุพรรณบุรีจะเป็นผู้ให้คำตอบนะครับทิ้งลายไว้หน่อยครับสุพรรณบุรีทิ้งลายแบบเก็บแต้มสามแต้มเต็มไว้ <laughs> ให้รับชมนิดนึง <laughs> นะครับตารางคะแนนนะครับสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผม ฉลามชลนะครับหลังจากแพ้มาในนัดนี้ก็ยังมีอยู่ห้าสิบเจ็ดแต้มพอที่จะนำโด่งเป็นจ่าฝูงอยู่ ทีนี้จะแต่จะโดนไล่จี้นะครับ อยุธยายูไนเต็ดไล่จี้มาหนึ่งแต้มแล้วครับ จากฉลามชลเนี่ยชนะสิบเจ็ดเสมอหกแพ้เจ็ดนะครับมีห้าสิบเจ็ดแต้มนะครับ ไอ้ที่แพ้นี่เป็นหลุดๆช่วงปลายปลายเลขแรกนะครับอืม อยุธยายูไนเต็ดเนี่ยแข่งสามสิบชนะสิบหกเสมอแปดแพ้หกนะครับมีห้าสิบหกแต้มนะครับ หายใจลดต้นคอดูว่าแพ้ยูไนเต็ดเนี่ย จะสามารถเอาชนะพลังการ เอฟ ซี ได้หรือไม่นะครับเออ หากว่ามีแต้มหรือว่า ต้องชนะครับเสมอก็ก็ยังจะอยู่ที่เดิมอยู่ต้องชนะถึงจะสามารถขึ้นไปอยู่อันดับที่สองแซงอยุธยายูไนเต็ดได้นะครับณขณะนี้แพ้ยูไนเต็ดเนี่ยแข่งยี่สิบเก้าชนะสิบหกเสมอห้าแพ้แปดนะครับห้าสิบสามแต้ม อันดับที่สี่คือพลังการ เอฟ ซี นะครับ ก็หมายมั่นปั้นมือจะรักษาโซนเพย์ออฟไว้อย่างเหนียวแน่นต้องชนะนะครับต้องชนะแพร่ยูไนเต็ดดังนั้นตัดกันนะครับคะแนนจะตัดกันที่นี่อันดับสามอันดับสี่ แข่งยี่สิบเก้าชนะสิบสามเสมอสิบเอ็ดแพ้ห้านะครับมีห้าสิบแต้มนะครับ ตามมาห่างๆนะครับถือว่าห่างๆเลยนะครับ ลำปาง เอฟ ซี นะครับแข่งสามสิบชนะสิบสองเสมอแปดแพ้สิบมีอยู่สี่สิบสี่แต้มนะครับหกแต้มเนี่ยถือว่าห่างละ เช่นเดียวกันกับมหาสารคาม เอส บี ที นะครับปูม่วงนะครับแข่งสามสิบชนะสิบสองเสมอแปดแพ้สิบนะครับมีอยู่สี่สิบสี่แต้ม ก็มาดูว่ามหาสารคามเนี่ย จะดีตัวเอง หนีเกษตรศาสตร์ได้หรือไม่นะครับจะเป็นผู้ให้คำตอบนะครับหนีเกษตรศาสตร์และหนีลำปางได้หรือไม่นัดนี้จะ สุพรรณบุรีจะเป็นผู้ให้คำตอบนะครับไปเยือนสุพรรณบุรีนะครับซึ่งสุพรรณบุรีไม่มีอะไรแล้วล่ะฮะก็ตกชั้นไปไทยลีกสามเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยเกษตรศาสตร์นะครับเดี๋ยวลุ้นกันอาทิตย์หน้านะครับนัดที่สามสิบเอ็ด สามสิบสองและสามสิบสามนะครับ จะไปจบอยู่ที่สามสิบสามนัดอีกสามนัดนะครับขณะนี้ชนะสิบเอ็ดเสมอสิบเอ็ดแพ้แปดนะครับมีอยู่สี่สิบสี่แต้มนะครับเท่ากันเปี้ยเลยครับอันดับที่ห้า หก เจ็ดนะครับ อันดับที่แปดนะครับแอบหวังอยู่แล้วครับแบงบางกอก เอฟ ซี นะครับแข่งสามสิบชนะสิบสองเสมอหกแพ้สิบสองนะครับมีอยู่สี่สิบสองแต้มนะครับ ตามด้วยนครศรียูไนเต็ดนะครับมีสามสิบแปดแต้มนะครับเท่ากับศรีสะเกษยูไนเต็ดเลยครับ ก็คงต้องว่ากันในฤดูกาลหน้านะครับไม่น่าจะมี อะไรเซอร์ไพรส์มากครับอืม คงคงต้องว่ากันฤดูกาลหน้าต้องยอมรับอย่างนั้นแล้วอันดับเก้า เก้าลงไปเนี่ยเก้า สิบ สิบเอ็ดลงไปเนี่ยจันทบุรีนะครับมีสามสิบเจ็ดแต้มนะครับอันดับที่สิบเอ็ด อันดับที่สิบสองนะครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับมีอยู่สามสิบหกแต้มเท่ากับโปลิศเทโรนะครับ พัทยายูไนเต็ดอีสานพัทยานะครับ มีสามสิบสองแต้มเท่ากับชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ ยังไม่พ้นโซนนะครับยังไม่พ้นโซนก็ไล่มาจากเชียงใหม่มาเลยยังไม่พ้นโซนอันตรายนะครับเนื่องจากตราด เอฟ ซี มียี่สิบเก้าแต้มเหลืออีกสามนัดเนี่ยหากเก็บได้เก้าแต้มอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสามสิบแปดแต้มมันก็อยู่ใกล้ๆเชียงใหม่นะครับจันทบุรีน่าจะผ่านนะครับ จันทบุรี เชียงใหม่และโปลิสเนี่ยน่าจะผ่านนะครับเนี่ยแต่ มาชิงหนีตกชั้นกันเนี่ยฮะพัทยายูไนเต็ดชัยนาทฮอร์นบิลนกใหญ่เนี่ยฮะแล้วก็ตราด เอฟ ซี นะครับมาชิงกันนะฮะ มีอยู่สามทีมนะครับที่จะ ที่จะต้องตกชั้นทีมใดทีมหนึ่งแน่นอนนะครับอืมติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับสำหรับผลการแข่งขันและตารางการแข่งขันที่ผ่านมานะครับจะอยู่ในสไลด์ที่สอง cover ด้วยดนตรีหนึ่งนาทีนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ